รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นไรหรือเปล่าครับ รู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับ ยังไงเดี๋ยวไปพักก่อนนะครับ อยู่ไปที่ร่มๆก่อน สวัสดีครับ ณัฐพล ปานรุ่งเรือง วิทยาจารย์สำนักงานยุวกาชาด สภากาชาดไทย การเจ็บป่วยแบบสภาวะฉุกเฉิน เป็นสัญญาณที่ไม่เคยมีการแจ้งเตือนกับร่างกาย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ซึ่งมันไม่ได้แบ่งบอกว่าจะเกิดขึ้นกับใครช่วงวัยใด หรือจะเป็นเพศใด ซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยครับ สภาวะการเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้น เรามีในเรื่องเคสที่เรามาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ นั่นคือ สอง เคสด้วยกัน นั่นคือการเป็นลม เป็นลมแบ่งออกทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับ ที่เราพบเจอกันคือการเป็นลมแบบปกติ แล้วประเภทที่สองคือการเป็นลมแดด ซึ่งสถานการณ์ของ โลกเราก็ค่อนข้างจะร้อน แล้วสภาวะเมื่อร้อนแล้ว แล้วก็ทำให้เราเป็นลมได้นะครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอากาศ อีกเคสหนึ่งนะครับ ในการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินนั้น อาจจะทำให้เราหมดสติ การหมดสตินะครับ ถ้าเราไม่ได้รับการกระทบกระเทือนในทางด้านร่างกาย เราก็จะมีเคสในการสอนที่จัดท่านอนที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นการนอนเพื่อที่จะให้ผู้บาดเจ็บนั้นหายใจอย่างสะดวกสบาย ซึ่งสองเคสนี้ท่านคงอยากจะรับชมแล้วในเรื่องของการสาธิต เดี๋ยวเราไปติดตามการรับชมการสาธิตทั้งสองแบบนี้พร้อมๆกันเลยครับ
เอ่อพูดถึงการเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือว่าหมดสติครับที่ ความสำคัญของมันน่ะต้องพูดตรงๆว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับถ้าเราได้มีความรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆได้ถูกขั้นตอนถูกวิธี เราก็จะสามารถช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงทีเหมือนกับเรื่องอื่นๆเลยครับผม ถ้าต้องพูดตรงๆว่าการหมดสติอาจจะไม่ได้อันตรายมากถ้าถ้าสมมติเขายังหายใจอยู่อะไรเงี้ยครับผมถ้าเราสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีก็ ผู้บาดเจ็บก็จะฟื้นอย่างโดยเร็วโดยที่ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลนะครับ ประสบการณ์ในการเจอคนหมดสตินะครับหรือว่าเป็นลมอะไรเงี้ย เจอบ่อยครับเวลาไปค่าย เวลาไปค่ายหรือว่าเวลามีกิจกรรมกลางแจ้งกลางแดดแรงๆอะครับ แล้วแบบ ต้องบอกว่าสถานการณ์ตรงนั้นอะเราเจอเหตุการณ์จริงๆเราจะตื่นเต้นมากๆเลยครับ สิ่งสิ่งแรกเลยที่อยากจะฝากให้กับคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับอยากให้ สำหรับคนที่มีความรู้เนาะก็อยากให้มีสติก่อนอันดับแรกทบทวนขั้นตอนวิธีการประเมินสถานการณ์ต่างๆอย่างไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเป็นลมก็มีหลายกรณีถ้าเราปฐมพยาบาลผิดกรณีไปก็อาจจะเป็นอันตรายกับผู้บาดเจ็บได้ครับผม จริงๆเรื่องอ่าเวลาเราเจอเหตุการณ์เป็นลมหมดสติหรือว่าเจอเจอเหตุการณ์เจอผู้คนที่เป็นลมหมดสติครับ สิ่งที่อยากย้ำมากๆเลยครับก็คือ อันดับแรกเลยคนที่จะไปช่วยเหลือต้องมีความรู้นิดนึง ต้องมีความรู้นิดนึงสามารถแยกประเภทของการเป็นลมได้นะครับผม อย่างที่พูดกันเลยว่าถ้าเราปฐมพยาบาลผิดวิธี อาจจะทำให้ผู้บาดเจ็บเพิ่มความรุนแรงของการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นทำให้อาการเขาหนักขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนที่เจอสถานการณ์ที่ว่าเจอคนหมดสติมีตัวเองต้องมีสติก่อนอันดับแรกแล้วก็ พยายามสังเกตอาการต่างๆแยกประเภทให้ได้แล้วก็ปฐมพยาบาลตามอาการครับผม
การเป็นลมเป็นภาวะหมดความรู้สึกในช่วงสั้นๆ เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้เกิดความผิดปกติของระดับความรู้สึกตัวในช่วงสั้นๆ การปฐมพยาบาล หนึ่ง แนะนำตัวและขออนุญาตให้การช่วยเหลือ สอง ซักถามเหตุการณ์และอาการบาดเจ็บจากผู้เป็นลมหรือบุคคลรอบข้าง สาม เคลื่อนย้ายผู้ที่เป็นลมไปยังจุดที่ปลอดภัยและอากาศถ่ายเทสะดวก กันไม่ให้มีคนมามุงผู้เป็นลม สี่ จัดให้นอนราบในท่าที่สบาย ยกปลายเท้าให้สูงกว่าหัวใจประมาณหนึ่งฟุต หรือหนึ่งศอก หากนั่งอยู่บนเก้าอี้ให้ก้มศีรษะลงระหว่างหัวเข่าทั้งสองข้าง เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองจนกว่าอาการจะดีขึ้น ห้า ดูแลเช็ดตัวด้วยน้ำธรรมดา ถ้ารู้สึกตัวให้จิบน้ำหวาน หก ตรวจชีพจรเป็นระยะจนกว่าอาการจะดีขึ้น ถ้าอาการไม่ดีขึ้น รีบนำส่งแพทย์
ค่ะพูดถึงเรื่องการเป็นลมนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยเป็นลมหรือว่าจะมีคนรอบข้างนะคะ เพื่อนเรานะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ อาจจะเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าดูจากแดดของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะพบเจอปัญหาลมแดดเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยเลยใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นลมจากอาการหน้ามืดอาการพักผ่อนไม่เพียงพอใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลมเหมือนกันนะคะ ตัวแนนเองค่ะก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นลมค่ะ เดินไปตลาดนะคะ แล้วตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแดดร้อนมากค่ะ แล้วตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ เดินไปเดินมาค่ะ รู้สึกวิงเวียนศีรษะแล้วก็เป็นลมไปเลยนะคะ พอเป็นลมเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอคุณป้าค่ะ ซึ่งคุณป้าที่อยู่ในตลาดนะคะ เขามีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลนะคะ คุณป้าเนี่ยก็มาเลยค่ะ มาบอกให้คนรอบข้างนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ คุณทำอย่างไร คุณ คุณคนนั้นช่วยนี้หน่อย คุณคนนี้ช่วยนี้หน่อยนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยฉันโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอกับคุณป้าที่เขามีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะ แล้วก็ตัวนั้นเองเนี่ยเมื่อมีโอกาสนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาล ผู้ป่วยเกี่ยวกับการเป็นลมนะคะ เป็นลมต่างๆ ลมแดดเอยอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เคยได้มีโอกาสนะคะนำไปใช้เหมือนกันค่ะ เคยไปช่วยเหลือหน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่นะคะ ของอาสายุวกาชาดนะคะ ใน ที่ที่หนึ่งค่ะที่ผู้คนเยอะมากค่ะตอนนั้นนะคะน่าจะเป็นพันเป็นหมื่นคนเลยค่ะเราก็จะได้มีเพื่อนๆน้องๆนะคะแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะไปช่วยออกหน่วยนะคะออกหน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วการปฐมพยาบาลออกหน่วยแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยจะมีอาการเป็นลมนะคะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจะอยู่ในสถานที่แออัดค่ะแล้วก็แดดค่อนข้างร้อนนะคะก็ได้นำความรู้ตรงนี้นะคะไปช่วยค่ะแล้วก็ช่วยเหลือได้เยอะเลยนะคะตรงนี้ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเห็นถึงความสำคัญนะคะของการปฐมพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องการเป็นลมเนี่ยแหละค่ะเป็นลมนี่ถือว่าแบบเป็นลมใครๆก็เป็นได้ใช่ไหมคะดูเป็นเรื่องเบสิกนะคะแต่มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะถ้าเรามีความรู้ที่เราไปช่วยเหลือเขาได้เนี่ยถือว่าเป็นการที่แบบต่อยอดแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ดีอย่างยิ่งแน่นอนค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรอบรู้การปฐมพยาบาลนะครับพูดถึงเรื่องการปฐมพยาบาลเนี่ยมันเชื่อมมาจากเรื่องของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันของคนเราหลายๆคนแล้วก็เกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆแต่เรามักจะไม่รู้วิธีการป้องกันหรือวิธีการแก้ไขว่าควรจะต้องทำอย่างไรสำหรับในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากอาจารย์กัญจนาเมืองสาครพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะครับที่ท่านได้มาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับในหัวข้อต่อไปครับอาจารย์เป็นเรื่องของการหมดสติ ที่เรามักจะเห็นได้บ่อยครั้งมากๆเลยในกรณีนี้นะครับการปฐมพยาบาลเรามีหลักการอย่างไรบ้างในการช่วยเหลือคนหมดสติครับอาจารย์
เราพูดถึงภาวะหมดสติเนี่ย มันมีได้จากหลายสาเหตุมากมายถ้าถ้าเรารู้สาเหตุเนี่ย เราก็จะ สามารถแก้ภาวะนั้นได้เร็วและดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเราเราไปเห็นชัดๆเลยว่าตอนนี้เมื่อกี้ยังเห็นดีอยู่เลยตอนนี้หมดสติไปแล้วนะคะหาสาเหตุนะ แต่ใดๆก็ตามเอาละตอนนี้หมดสติไปแล้วจะทำยังไง ลำดับแรกเลยเข้าไปถึงเราปลุกเรียกเขย่าตัวคุณคุณคุณระดับความรู้สึกตัวของคนเนี่ยนะคะจะมีอยู่สี่ระดับคือรู้ตัวเรียกรู้เจ็บรู้และไม่รู้ตัวถ้าไม่รู้ตัวเนี่ยเราเรียกหมดสติเวลาที่เราเห็น
อืม
ผู้ประสบเหตุเนี่ย ไปเจอครับคุณคุณมาช่วยฉันหน่อยอันนี้ระดับความรู้สึกคือเขารู้ตัวแต่บางคน เขาไม่เรียกอะแต่เราไปปลุกเรียกคุณคุณคุณอือคุณคุณคุณอืออันนี้คือเรียกรู้
อืม
แต่บางคนเรียกแล้วก็ยังเฉยก็เลยหยิก เลยหยิกเวลาหยิกเนี่ยเราจะหยิกที่ฐานเล็บนะคะเพื่อจะดูความรู้สึกตัวพอหยิกปุ๊บเขาชักหนีหยิกปุ๊บเขาชักหนีอันนี้เราเรียกว่าเจ็บรู้อันนี้คือระดับความรู้สึกตัวแต่ถ้าเรา ใช้เล็บของเราเนี่ยจิกลงไปที่ฐานเล็บของเขาเล็บใดเล็บหนึ่งแล้วแล้วเขานิ่งเลยอันนี้บอกให้รู้เลยว่าเขาไม่รู้สึกตัวแล้วอันนี้คือภาวะหมดสตินะทีนี้ภาวะหมดสติเนี่ยเป็นได้ เยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นช็อกก็หมดสติเป็นลมก็หมดสติ
ครับ
ถ้าเรารู้ประวัติก็จะได้แก้ไขอย่างเช่นคนนี้ก็เดินมาดีๆแดดร้อนมากตอนนี้ เป็นลมไปแล้วมีคนร้องเรียกช่วยด้วยมีคนเป็นลมนะเรียกไม่รู้สึกตัวเราเรียกคุณคุณคุณหยิกนิ้วไม่ตอบ พบคนไข้หมดสติปั๊บอย่าลืมค่ะโทรขอความช่วยเหลือก่อนเลยลำดับแรกนะคะหนึ่งหกหกเก้าตอนนี้พบคนหมดสติที่นู่นที่นี่ที่นั่นผู้แจ้งชื่อเบอร์โทรนะคะเสร็จแล้วกลับมาดูคนไข้เราดูซิว่าเขายังหายใจไหม
ครับ
นะคะตรวจดูการหายใจถ้าเขายังหายใจได้หัวใจยังเต้นแน่นอนถ้าเราคำชีพจรเป็นคำได้ก็ยิ่งดี การหมดสตินั้นเนี่ยมีอยู่สองประเภทคือหมดสติจากภาวะโรคหรือหมดสติจากภาวะอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำมาสู่การจัดท่านอน เพราะว่าถ้าหากว่าแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันถ้าเราไม่ได้รู้สาเหตุแล้วเราไปจัดบางทีกลับจะเป็นอันตรายต่อผู้ประสบเหตุนั้น ถ้าสมมุติว่าเป็นลมหมดสตินะคะ ลำดับแรกเลยเนี่ยเราจะเปิดทางเดินหายใจดูนะคะว่ามีอะไรติดคออะไรอยู่ในปากหรือเปล่าไม่มีเราจะใช้การพลิกตะแคงตัวนะคะพลิกไปทางด้านซ้ายจัดท่าให้นอนเหมือนนอนตะแคงก่อนหมอนข้างแล้วเชยคางเขาขึ้นนะคะเพราะนั้นก็จะได้หายใจโล่ง ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือเรารู้ว่าเขาเอ่อ เป็นอะไรมีคนบอกได้ก็จะพอ อนุมานได้ว่าเออเขาหมดสติจากอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าการหมดสติของเขาเนี่ยยังหายใจได้ ก็เป็นความเร่งด่วนนะคะแต่ว่าก็สบายใจได้ระดับหนึ่งยังไงก็ยังเป็นความเร่งด่วนที่ต้องเอาความช่วยเหลือมาเพราะว่า มีโรคประจำตัวหรือเปล่าเป็นเบาหวานน้ำตาลต่ำอย่างนี้ก็หมดสติถ้าฉีดกลูโคสให้ก็หายเลยอย่างนี้เป็นต้น อ่อนกว่าหมดสตินิดนึงก็คือการเป็นลมยังพอรู้ตัวแต่ตอนนี้ฉันหน้ามืดจากตากแดดร้อนมากเลยการไหลเวียนไม่ดีง่ายๆเลยนะคะว่าภาวะที่ของคนเป็นลมเนี่ยมันเกิดจากเลือดอะไปหัวไม่ดีอันนี้พูดภาษาชาวบ้านเลยเลือดไปหัวไม่ดีเพราะฉะนั้นเราให้เขามาจัดท่านอนให้เลือดไปหัวดีๆก็จะต้องให้เขาเนี่ยนอนราบเจอคนเป็นลมที่ไหนกลัวยิ่งกลัวกลัวมากบางครั้งความกลัวเนี่ยก็ทำให้เส้นเลือดตีบเลือดไปหัวไม่ดีก็เป็นลมก็มีจำให้นอนราบอย่างเดียวเลยแล้วเราจะรู้ว่าเขาเป็นลมจากอะไรถ้าเราคุยกันได้เนี่ย เออเมื่อเช้าทานข้าวมาป่ะไม่ได้ทาน
ครับ
หิวข้าวมากเลยอ่ะอย่างนี้เราก็ให้ทานน้ำหวานอันนี้อาจจะเป็นลมจากน้ำตาลต่ำอันนี้คือยังพอรู้ตัวนะคะ ยังพอรู้ตัวอย่างนี้เป็นต้นถ้าเรารู้สาเหตุก็จะแก้สาเหตุได้เร็ว ก็ไม่ต้องก็ถ้าเป็นลมจากลมแดดพอไปร้อนมากๆการไหลเวียนในร่างกายไม่ดีไปหัวไม่ดีก็เป็นเป็นลมแดดพวกนี้เราก็เอาเข้ามาในที่ร่มนะคะคลายเสื้อผ้าให้หลวมหน่อยให้ดื่มน้ำเย็นแล้วก็จัดในท่าที่เขาอยู่สบายอาจจะกึ่งนั่งกึ่งนอนให้จัดท่าสบายโบกพัดให้เย็นเท่านั้นเองอะค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมเคยเห็นในเคสของกรณีคนเป็นลมอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
การการใช้ยาดม ตัวนี้มีส่วนช่วยไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่การไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้นมากกว่าครับอาจารย์
ค่ะ เออเออตรง ก็เป็นการใช้ยาดมไม่ไม่ผิดอะไรนะคะเพราะว่าเวลาที่ดมอะไรขึ้นไปฉุนๆเนี่ยมันก็เหมือนกับไปตุ้นกระตุ้นสมองอย่างเช่นดมแอมโมเนียโอ้โหฉุนกึกเลยจากจะจะจะหมดสติก็ลืมตาขึ้นมาได้อันนั้นก็คือเรื่องของไม่ไม่เสียหายเลยค่ะใช้ได้ แต่ว่าจะช่วยได้มากได้น้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นจากอะไรเช่นเขาเป็นจากความกลัวเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดที่ บริษัทแห่งหนึ่งกลัวมากกลัวจนเป็นลม อันนี้อันนี้ไม่ได้มีสาเหตุอะไรเลยไม่ใช่น้ำตาลต่ำไม่ใช่อะไรพอดมพอดมแอมโมเนียเข้าไปฉุนตาลืมตาได้เลยอย่างนี้เป็นต้นแต่ยังไงก็ตามไอ้ความกลัวเนี่ยเส้นเลือดมันหดหมดเลยเพราะนั้นเลือดไปหัวไม่ดีเราจับเขานอนราบให้ดมแป๊บเดียวก็ดีขึ้นให้ดื่มน้ำสักหน่อยเพื่อช่วยการไหลเวียนในร่างกายก็ดีขึ้นค่ะ
ครับอาจารย์พอดีเมื่อกี้ตอนช่วงแรกได้มีประเด็นในเรื่องของภาวะช็อกกับอาการชักขึ้นมา
โอเค
ในลักษณะเหล่านี้มันก็จะเชื่อมทำให้เกิดอาการหมดสติได้
ค่ะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์ได้ได้ช่วยให้ความรู้ครับในเรื่องของภาวะสองภาวะนี้เรามีหลักการในการจะปฐมพยาบาลอย่างไรเพื่อป้องกันก่อนที่จะเกิดการสูญเสียหรืออาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นได้บ้างครับ
ขอพูดเรื่องภาวะช็อกก่อนนะเอ้ยขอพูดเรื่องภาวะช็อก ภาวะชักก่อนนะคะเพราะเบา
ครับ
เออภาวะชักเนี่ยมันเกิดจากคลื่นไฟฟ้าในสมองเนี่ยมันถูกรบกวนจะด้วยจากอะไรก็แล้วแต่เมื่อมันถูกรบกวนแล้วเนี่ยมันทำให้กระแสมันเดินไม่ปกติจึงเกิดเป็นไปสู่ทางกล้ามเนื้อของร่างกายแล้วเกิดอาการกระตุกขึ้น
อืม
อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ที่คนชักที่จะเห็นได้บ่อยๆก็ประเภทที่เป็นลมชัก คนที่เป็นลมชักเนี่ย เขาก็จะต้องทานยากันชักเนี่ยแทบว่าเกือบจะตลอดชีวิตคนพวกนี้นะคะถ้าเราไปพบนะคะเราบอกเขานะคะว่าเราอย่าไปลงเรือคนเดียวเราอย่าไปขึ้นที่สูงเช่นไปตากผ้าที่ระเบียงเพราะมันจะจับชักเมื่อไหร่ไม่รู้เลยแล้วมันจะตกจะตกตึกตกน้ำนะคะญาติของอาจารย์เองเนี่ย ก็เป็นโรคลมชักแล้วก็บ้านอยู่ริมน้ำก็ไปที่หัวสะพาน แล้วก็หายไปก็ไม่รู้ไม่รู้ไปไหนเช้าขึ้นมาก็ลอยอยู่ใต้สะพานนะคะก็คือไปชักตกน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่มันมันผ่านไปละนะคะ
อืม
ทีนี้เวลาที่เจอเขาชักนะคะถ้าคนชักก็ส่วนใหญ่ไม่ยืนชักอยู่แล้วก็นอน
นอน
นอนชักเราดูก่อนเลยนะคะถ้าเขาไม่หายใจคลืดคลาดอะไรนะคะ เราปล่อยเลยปล่อยให้เขาชัก
อืม
ปล่อยให้เขาชักให้สบายนะคะเดี๋ยวมันจะหยุดชักเองแต่เราอย่าไปจับแขนจับขาเพื่อจะให้เขาหยุดชักเพราะการที่เราไปจับแขนไปมัดเนี่ยมันจะเกิดแรงต้านมหาศาลถ้าเป็นคนแก่เนี่ยบางทีกระดูกจะหักได้
อืม
และการชักในเด็กเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชักจากไข้สูงดังนั้นการปฐมพยาบาลเราก็เช็ดตัวซะเช็ดตัวแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลจะช่วยให้การชักเนี่ยกลับมาได้ดีขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเขานอนหงายแล้วเขาชักแล้วมีเสียงคลืดคลาด อันนี้บอกให้รู้เลยว่าทางเดินในมันมีมันมีน้ำลายมันมีลิ้น
อ่า
ซึ่งมันจะไปอุดการหายใจเราจะพลิกตะแคงตัวเลย
อืม
แล้วเขาจะชักก็ชักไปพวกเนี้ยในลมชักพวกเนี้ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไม่ก็ไม่นานหรอกประมาณสามนาทีสี่นาทีเขาจะหยุดได้เองและพอเขาหยุดได้แล้วเนี่ยค่อยจัดท่านอนที่เหมาะสมให้เขา นะคะถ้าหากว่ามีเหมือนกับมีเสียงคลืดคลาดอะไรเนี้ยจับพลิกตะแคงตัวเลยแล้วปล่อยอย่างนั้นเราก็โทรขอความช่วยเหลือนะคะยังไงก็ตามให้โรงพยาบาลเขามามารับไป นะคะ
ครับอาจารย์ซึ่งซึ่งจริงๆในเรื่องเนี้ยยังมีหลายๆคนที่เข้าใจว่าจะต้องเอาช้อนหรืออะไรไปงัดปากของคนที่มีอาการชักซึ่งจริงๆมันมันไม่มีความจำเป็นในเรื่องนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
แบบนี้ ค่ะ นอกจากมันไม่จำเป็นแล้วมันอันตรายต่อผู้ชักเพราะว่าการที่เราไปงัดปากเพราะว่าเวลากล้ามเนื้อมันเกร็งกระตุกเนี่ยเขาไม่ได้ยอมอ้าปากให้เราดีๆแล้วเราก็จะพยายามงัดบางทีก็ฟันหัก
อืม อืมอันตราย
ปากบินแบบนี้เป็นต้นเราไม่เอาอะไรที่จะไปอันนี้เป็นข้อห้ามโดยเด็ดขาดเลยห้ามห้ามไปงัดปากห้ามไปใส่ยาให้ยาอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้เขาชักการชักมันจะไม่เป็นชั่วโมงมันจะเป็นแค่นาที
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยเกินสามนาทีอ่ะสองนาทีสามนาทีก็จะหยุดแต่อาจจะเกิดชักขึ้นมาใหม่ก็เป็นไปได้เราก็แก้ไปตามนี้แล้วรอความช่วยเหลือจริงที่เขาจะมาอันนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น เออในประสบการณ์ของอาจารย์ที่เห็นเนี่ยมีคนมาชักอยู่ที่หน้าออฟฟิศเนี่ย เราก็จับเขาพลิกตะแคงตัวอ่ะตอนนี้เขาหายชักแล้วแล้วเราโทรขอความช่วยเหลืออยู่นะ ไม่ถึงอีกสองนาทีเขาก็ชักใหม่ เขาชักอยู่อย่างนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสามรอบคือมีชักแล้วมีหยุดแล้วก็มีชักแล้วมีหยุดเราเราปล่อยแล้วไม่แตะอะไรเขาเลยเพราะการไปแตะมันยิ่งเกิดการเกร็งเข้าไปใหญ่เลยไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันกระตุกขึ้นไปอีกค่ะ ง่ายๆนะเรื่องของการชักเกร็งเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องครับอาจารย์ในเรื่องของช็อกและหมดสติไป ในกรณีนี้
ทีนี้ ค่ะทีนี้ในเรื่องของเอ่อภาวะช็อกหมดสติเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นทางเอ่อเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องของทางการเจ็บป่วย
อืมครับ
นะคะเช่นภาวะช็อกก็เช่นช็อกจากอุบัติเหตุเนี่ยก็คือการเสียเลือดอาจจะเสียเลือดภายนอกที่เห็นโอ้โหเราเห็นเลยเลือดกองเยอะแยะหรือบางทีเราไม่เห็นเลยนะไม่เห็นมีเลือดเลยแต่เลือดมันตกภายใน เหมือนที่อาจารย์ได้คุยมาตอนต้นว่าคนที่ม้ามแตกเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้แตกแบบทันทีทันใดมันมันแตกเลือดมันค่อยๆไหล มันก็ยัง ร่างกายยังปรับได้ปรับได้จนกระทั่งปรับไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เลือดท่วมอยู่ในท้องแล้วมันก็จะเกิดอาการให้เห็นคือภาวะช็อกภาวะช็อกเนี่ยคือภาวะที่เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของอวัยวะไม่เพียงพอจึงเกิดอาการต่อผู้ บาดเจ็บหรือผู้ประสบเหตุคนนั้นหนึ่งความดันจะตกนะคะแล้วก็เหงื่อจะแตกแล้วก็บางทีเนี่ยเมื่อเลือดไปสมองหมุนเวียนอะไรไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ยความรู้สติก็จะเหมือนคนเบลอๆบางทีพูดด้วยชักพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ในประสบการณ์ของอาจารย์เคยเจอคนที่ ขับ มอเตอร์ไซค์ล้มนะแล้วก็รถลากไปอีกนะ
ครับ
รถลากไปอีกพอไปถึงเนี่ย เขาถูกกระแทกที่ท้อง เขาก็บอกว่า หมอจะพาผมไปไหนเราพาเขาขึ้นรถแล้วผมจะไปโรงพยาบาล เดี๋ยว ถึงโรงพยาบาลแล้วโทรหาญาติผมหน่อยบอกได้เดี๋ยวจะโทรให้ พอพูดเสร็จหมอจะพาผมไปไหนบอกพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วโทรหาญาติคือสมองเขาเนี่ยคิดได้วนเวียนเพียงแค่นี้เท่านั้นเอง ทำให้เราเนี่ยสังเกตว่าคนไข้คนนี้แล้วความดันก็ตก เราวัดได้ก็เนี่ยความดันตกแต่ถ้าเราอยู่แล้วไม่มีเครื่องวัดความดันบอกให้รู้เลยว่าอันเนี้ยมันภาวะช็อกมันไปเปลี่ยนแปลงระดับความรู้สติของสมองแล้ว แล้วพูดได้วนเวียนแค่นี้เขาคิดได้แค่แค่ขอบเขตแค่นี้เขาไปไปไม่ถึงแล้วสมองมันมันแล่นไม่ได้แล้วเพราะการเสียเลือดเลือดก็ไปสมองหรือไปส่วนต่างๆได้ไม่ดีปรากฏว่าไปถึงโรงพยาบาลก็ทำการตรวจ
ครับ
ตับแตกม้ามแตก ทั้งตับทั้งม้ามแต่ว่ามันไม่มีบาดแผลภายนอกเลย พอไปทำการก็พอรู้จุดก็ผ่าตัดอะไรก็เรียบร้อยดี เมื่อพ้นภาวะช็อกสมองอะไรก็กลับมาได้เหมือนเดิมแต่เสียเลือดเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นอาการที่เราจะเห็นเนี่ยอย่างคนที่ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยถ้าสติเขาดูสัมปชัญญะเหมือนเปลี่ยนไปนะคะและอาการเนี่ยมันจะมีเหงื่อออกแล้วก็มีตัวเย็น แล้วก็รู้สึกหน้ามืดวิงเวียน ถ้าอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราจัดให้เขานอนราบแล้วก็ ยกเท้าหาอะไรยกเท้าให้สูงเพื่ออะไรเพื่อเราต้องการให้เลือดเนี่ยมันลงไปสู่ส่วนส่วนที่ต่ำของร่างกายและที่ให้ไปเนี่ยก็คือให้ไปสมองให้มากที่สุดอย่างนี้เป็นต้นค่ะส่งให้เร็วถ้าส่งได้ส่งเร็วหรือขอความช่วยเหลือให้เร็วอันนี้ก็คือแล้วก็ห่มผ้านะคะให้ความอบอุ่นนะคะการช่วยเหลือภาวะช็อกเบื้องต้น
ครับผม ครับต้องขอบคุณอาจารย์สำหรับในหัวข้อนี้มากๆนะครับในเรื่องของการหมดสตินะครับก็ได้รู้วิธีการปฐมพยาบาลในหลากหลายจากภาวะที่ทำให้เกิดหมดสตินะครับขอบคุณครับ
ภาวะจากการหมดสตินะคะสำคัญอย่างไรหนูคิดว่าการหมดสติก็ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะอย่างเช่นคนเป็นลมเราไม่รู้เลยว่าการที่คนหนึ่งจะเป็นลมมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากภายในร่างกายของเขาเช่นเขาอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงมาอยู่แล้วแล้วเขาอาจจะมาเจออากาศที่ค่อนข้างอย่างเช่นแดดแรงเงี้ยค่ะแล้วเขาพักผ่อนน้อยมันก็ทำให้เขาเกิดโอกาสหมดสติได้อย่างเช่นเขาไม่ได้รับประทานข้าวมาตอนเช้าแล้วมาเจอแดดหรือว่ามลภาวะที่ค่อนข้างอันตรายต่อร่างกายหรือทำให้สภาพเขาไม่สามารถพยุงตัวเองได้ค่ะการหมดสติก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นหมดสติตรงไหนถ้าเป็นอย่างในรถไฟฟ้าเราก็อาจจะเจอคนที่เขาอยู่ใกล้เคียงเราก็อาจจะเห็นว่าเราช่วยเขาได้เราอาจจะจับเขาทันแต่ถ้าเกิดขับรถอยู่แล้วไม่ได้ทานข้าวมาแดดแรงสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยค่ะก็อาจจะทำให้เขาเป็นลมในระหว่างที่ขับรถมันก็ทำให้เขาเสี่ยงต่ออุบัติเหตุหรือมีอะไรอื่นตามมาได้ค่ะสำหรับประสบการณ์ของหนูจะค่อนข้างนานมากเลยค่ะคืออาจจะเป็นช่วงวัยที่ไปเข้าค่ายทำกิจกรรมค่ะแล้วเราต้องฝึกในค่ายค่อนข้างนานแล้วเราก็เป็นช่วงในการทานข้าวค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนของหนูที่อยู่ดีก็ล้มลงไปเลยหน้าซีดแล้วก็ตัวเย็นนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีสติก่อนเลยอันดับแรกเราก็ตกใจว่าเพื่อนเราเป็นอะไรเราล้มลงไปเราก็กลัวเพื่อนเพื่อนเราว่ามีอาการอย่างอื่นหรือไม่สำหรับหนูก็คือปฐมพยาบาลโดยการที่ให้เขานอนลงก่อนแล้วก็ยกเท้าขึ้นปลายเท้าอะค่ะแล้วก็รีบรีบเหมือนกับว่าให้เขามีอากาศถ่ายเทให้มากที่สุดในเหตุการณ์คืออันดับแรกเราก็ต้องมีสติด้วยเพราะว่าเป็นคนรอบข้างใกล้ตัวค่ะส่วนใหญ่แล้วการที่เราเจอเหตุการณ์ที่คนล้มลงไปมันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุค่ะเช่นไม่ได้รับประทานยามาหรือว่ายานั้นหมดไปแล้วอย่างเช่นเป็นคุณยายที่เดินผ่านมาแล้ว จะต้องไปหาหมอพอดีเนื่องจากยาหมดค่ะเขาก็ล้มไปได้ก็อาจจะเป็นหมดสติจาก ปัจจัยอื่นๆได้แต่ส่วนใหญ่ที่หนูเจอก็จะเป็นคนรอบข้างใกล้ชิดเป็นลมซะส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องภาวะหมดสตินะคะหนูก็อยากจะเน้นย้ำฝากถึงทุกๆคนนะคะอันดับแรกเลยเราก็ต้อง ทำร่างกายให้เราแข็งแรงค่ะมีสุขภาพที่พร้อมนะคะไม่ว่าเราจะไปเจออะไรเราก็ ต้านทานได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการหมดสติเกิดจากเช่นพักผ่อนน้อยทานอาหารไม่เพียงพอหรือว่า ไม่ได้นอนทำงานหนักทำการบ้านหนักก็อาจจะทำให้เราภูมิคุ้มกันต่ำได้นะคะที่สำคัญเลยเราก็ต้องทำร่างกายให้เราแข็งแรงก่อนเสมอนะคะทานข้าวให้ เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปทำอะไรหรือว่ามีงานนะคะ อยากจะฝากถึงทุกๆคนว่าที่สำคัญเราต้องดูแลตัวเองแล้วเวลาเราไปเจอคนอื่นค่ะอย่างเช่น คนรอบข้างหรือว่าเราเจอบุคคลใกล้เคียงก็ได้คนในครอบครัวญาติพี่น้องค่ะหมดสติไปเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะต้องปฐมพยาบาลเขายังไงช่วยเขายังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่ออาการเขาดีขึ้นก็ต้องคอยตามผลด้วยว่าเขาดีขึ้นจริงไหมไม่ใช่เขาดีขึ้นแค่ชั่วขณะเราก็ต้องดูด้วยก็อย่าเพิ่งให้เขาทำอะไรที่ใช้ร่างกายเยอะเกินไปค่ะเพราะว่าเขาก็อาจจะ เป็นลมได้ก็ให้เขาพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะก็ฝากถึงทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ
การบาดเจ็บที่ไม่รู้สาเหตุไม่สำคัญเท่ากับวันนี้น้องได้รู้เรื่องของการปฐมพยาบาลแล้วหรือยัง ถ้าน้องๆทุกคนตั้งใจเรียนรู้ใน part เรียนที่ผ่านมา น้องๆจะได้รับการเรียนรู้ที่ถือว่าเป็นการถ่ายทอดนำประสบการณ์เอาไปใช้ในอนาคตได้ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดกับใครก็ตามครอบครัวเราหรือคนรอบข้าง ขอให้เรานึกถึงความเป็นมนุษยธรรมนะครับเป็นหลักเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยในอนาคต ใน part ต่อไปนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือปฐมพยาบาล ก็อยากให้น้องๆติดตามในการเรียนรู้สำหรับวันนี้พี่ก๊อฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ